แวะมาเยี่ยมมาเยียนร้านนี้หน่อยนึง เปิดเช้าเย็นๆใช่ไหม
โทรสั่งได้เดี๋ยวขึ้นไปส่ง
จ้า ขอถ่ายหน่อยนะจ๊ะ
จ้ะ
บอกแม่ค้าคนนี้เองขยัน มีทุกอย่างอันนี้คือผัดไทย
ค่ะผัดไทย
ผัดไทยกุ้งสด
ผัดไทยกุ้งสด ผัดไทยกุ้งสดนะคะ หอยทอดตัวใหญ่ๆ
จานเท่าไหร่ครับผัดไทยครับ
50ค่ะ
ครับถ้าอาหารตามสั่งก็มีเหมือนกันใช่ไหมครับ
นี่จ้ะ มีแค่ผัดกะเพรา
ผัดกะเพราโอเคก็เท่าและของโปรด
นะคะไม่ค่อยมีเวลาแม่ค้าลูกอ่อน
ขนาดลูกอ่อน ลูก
ล่ะลูกสะใภ้ไง
อ๋อ
ลูกสะใภ้ลูกอ่อนต้องคอยช่วยลูกสะใภ้
เห็นเจ๊แอลบอกมากินได้เลยร้านเนี้ยเขาเปิดอร่อยนะ แต่ผมมันหมดเวลากินแล้วตอน6 โมงแล้ว
ใช่ไหมคนรักสุขภาพจะเป็นแบบนั้นคนน้องเขยก็แบบนั้นเลย
ใช่ 18/6คือกิน6 ชั่วโมงแล้วก็หยุด18 ชั่วโมง
อืม
กินมื้อเดียวสามีกินข้าวมื้อเดียว
เออ
ที่เหลือกินผลไม้กับ
ใช่
กินกล้วยกินฝรั่ง
หมอบอกอะไรก็ไม่ดีแล้วนะอายุเยอะลดมั่ง
เท่าไหร่แล้วนะ
อายุเหรอครับ
อ่ะ
62ละ
โอ้โห ยังไม่แก่
ยังไม่แก่
หน้ายังไม่ไปหน้าเหมือนจะเป็นรุ่นเดียวกับนี่เลย นี่เพิ่ง56เอง
เขาคือ อร่อยไม่อร่อยตรงกุ้งแห้งนี่แหละ
อืม
จะโป้หน่อยนะ
ประมาณนั้น โอ้ยเขากินจน ไม่ผัดไอ้ผัดกะเพราอะเนาะ
ผัดกะเพราปลากระป๋อง
จะไม่สุกไม่ สูตรเส้นเล็ก ไม่ใช่เส้นใหญ่ เส้นจะเหนียวเหนียว
เรียบร้อย
เออ
กล่องนี้เท่าไหร่ครับ
พิเศษ อันนี้พิเศษ 65 จ้ะ
65 อ๋อถ้าธรรมดาปกติก็60
50
50
จ้ะ นี้พิเศษเส้น
โอเคครับบ๊ายบายครับไปก่อนครับแม่ค้าคนสวย
ขอบค่ะขอบคุณค่ะ